สวัสดีครับพาชมบรรยากาศโคกหนองนาครูหมาน ฟาร์มนะครับ ผ่าน CCTV กล้องวงจรปิด สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ มุมนี้ก็จะโฟกัสไปที่บ่อกบบ่อปลาตะเพียนนะครับ ไว้จับความเคลื่อนไหว ในยามวิกาลนะครับ ที่โจรขโมยจะเข้ามาลักขโมยกบแล้วก็ปลาในบ่อได้นะครับ ซึ่งปีแรกก็สามารถจับขโมยได้นะครับ เข้ามาขโมยกบที่ปล่อยไป 1,500 ตัวครับ สำหรับมุมนี้นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะโฟกัสไปที่บ่อปลาบึกนะครับ อัตราเฟรม 16:9 ของ YouTube นี่มองไม่เห็นบ่อนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องใหม่ เพื่อให้เห็นบ่อนะครับ จุดประสงค์เช่นเดียวกัน ไว้จับความเคลื่อนไหว ไว้จับดูขโมยที่จะเข้ามาขโมยปลาในบ่อได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ในส่วนของกล้องตัวหน้าบ้านนะครับ ก็จะไว้จับความเคลื่อนไหวของบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในบริเวณฟาร์ม บริเวณบ้านในยามวิกาลนะครับ จุดประสงค์ก็เอาไว้ดูย้อนหลังเพื่อที่จะดูความเคลื่อนไหวได้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยากจะติดนะครับ ก็มีประโยชน์มากมายนะครับ ส่วนปัจจุบันนี้กล้องวงจรปิดราคาก็ถูกแล้วนะครับ มีทั้งในรุ่นที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะ มีรุ่นที่ใช้โซลาร์เซลล์ก็มี เอาติดไว้ในมุมที่เสี่ยงต่อการลักขโมยนะครับ มีประโยชน์มากครับ ขอบคุณครับ